ในบางคืนของแดนอีสานจะมีนักล่าชนิดหนึ่งออกหากิน มันมองไม่เห็นแต่มันได้ยินทุกสรรพสิ่งผ่านเสียงผิวปากประหลาดที่มันสร้างขึ้น หากคุณติดอยู่กลางทุ่งในคืนนั้นโดยไม่มีที่ซ่อน นี่คือเกมที่คุณต้องเล่นเพื่อรอด กฎข้อที่หนึ่ง เสียงผิวปาก คือสัญญาณเริ่มเกม เมื่อคุณได้ยินมันเป็นครั้งแรก นั่นคือสัญญาณว่ามันเริ่มทำแผนที่เสียงรอบตัวคุณแล้ว จงหยุดนิ่งและฟังเสียงรอบกายทันที กฎข้อที่สอง ความเงียบคือการเปิดเผยตำแหน่ง นี่คือกฎที่อันตรายที่สุด ห้ามเงียบสนิท ในธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสรรพเสียง การเงียบสนิทคือการสร้างช่องว่างทางเสียงที่ผิดธรรมชาติ และมันจะรู้ตำแหน่งของคุณทันที กฎข้อที่สาม การกลมกลืน คือการซ่อนตัว คุณต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงรบกวนรอบข้าง เคลื่อนไหวเมื่อลมพัด ขยับตัวเมื่อสัตว์ร้อง อย่าสร้างเสียงใหม่แต่จงเป็นส่วนหนึ่งของเสียงที่มีอยู่แล้ว กฎข้อที่สี่ เสียงสะท้อน คือโอกาสสุดท้าย มันจะผิวปากครั้งที่สอง เพื่อยืนยันตำแหน่ง หากคุณพลาด จงสร้างเสียงอื่นล่อมันไปในทันที เพราะการยืนยันครั้งที่สามคือการจู่โจม อยากรู้หรือไม่ว่านักล่าชนิดนี้คืออะไร ติดตามเรื่องราวฉบับเต็มของมันได้ในเพจของเรา